บทที่15มงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาทิการสสะสัพพันตรายะนิวารณะสมัสสะพระวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะทวะติงสัมมาปุริสลัคขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชานะนุภาเวนะอัฏุตลรสะตัมังคารานุภาเวนะฉพัน,นลังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัศปาระมิตานุภาเวนะทัศอุปปาระมิตานุภาเวนะทัศปาระมัทธปาระมิตานุภาเวนะสีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาโนเตชานุภาเวนะอิทารานุภาเวนะพระานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสธรรมะขันทานุภาเวนะนวาโรกุตะละธรรมานุภาเวนะอัดทังขิ กะมคานุภาเวนะอัฏฐะสัมาปฏิยานุภาเวนะชาละพิญญานุภาเวนะจตุสัจญาณานุภาเวนะทัศภระญานานุภาเวนะสัพพญยุตายานุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาอุเบขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะลัตนะตัยะสารานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะ โสกุปธะวะทุขะโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายปิวินัสสันตุสัพภะสังกปาตุยหังสัมมิฉันตุทีขายุตาตุยหังโหตุสัตตะวัสสะชีเวนะสัมาังคีโกโหตุสัพพทาอากาสัปพะตะวันะภูม <magazine> ิค <anc> ังคามหาสัม <certified> ุทาอารักขกาเทวตาสัทาตุมเหอนุรักษันตุ ภวัตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัาสุธีพระวันตุเตภวัตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัาสุธีพระวันตุเตพระวัตถุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัาสุธีพระวันตุเตนักขัตยักษขปูตานางปาปคาหานิวารนาปริตตานุภาเวนะหันตววเตสังอุปทเวนักขัตยักษขปูตานางปาปคาหานิวารนา ปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนะขัตยักขปูตานังปาปะขหันนิวารน,นาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวบทที่16พระพัเทกาละตคกถาอตติตังนานะวาวาคา,ามยนะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตังปะหินันตงังอัปัตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้น,นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะนุภารุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปูโปรงเถิดอัจเชวะกิจมาตปังโกชยามารณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครจะรู้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่ง ะฮีโนสังขารันเตณมหาเสเนณมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชภูมิเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวพัตเทกลัตโตติสันตโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปฏิอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนิแลบทที่17อภินหาปัญจะเวคณะปะทะ ชะลาทำโมมิชะลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิทำโมมิพยาธิ uh i, าทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำโมมิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเราเวนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมัสโกมีกรรมมะทายาโทกรรมมโยนิกรรมมะพันธุกรรมมะปฏิกสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกาลิสามิกัลละยานางวาปาปกังวาตัสทะทายาโทภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสื่อไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะ เวคีตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน